กลุ่มวังขนาย ร่วมกับ บริษัทปุ๋ยหมักแผ่นดินทอง เสนอ รายการรอบรู้เกษตรกับนายมดเขียว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รอบรู้เกษตรกับนายมดเขียวครับเรายังคงอยู่กันที่ไร่คุณหนูอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับพื้นที่เยอะแยะมากมายครับแล้วก็มีเรื่องราวต่างๆให้เราได้เรียนรู้นะครับเพราะที่นี่นั้นเขาทำการเกษตรแบบอินทรีย์นั่นเองครับพี่ชนทิชาครับที่นี่ก็มีการปลูกข้าวด้วย
ค่ะ
จะปลูกมันทุกอย่างเลยใช่ไหมครับอะไรที่ปลูกได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะปลูกทุกอย่างที่ปลูกได้
<laughs> พูดง่ายๆคือปลูกทุกอย่างที่ขวางหน้าปลูกได้หมดเลยโดยการทำการเกษตรแบบอินทรีย์
<laughs> ค่ะ
อย่างข้าวของที่นี่เป็นข้าวอะไรครับ
ข้าวเจ้าค่ะปลูกเป็นทางข้าวเจ้า
ข้าวเจ้า นะครับไม่ใช่แบบเป็นทางเหนือไม่ใช่ทางเหนือบอกเจ้าอะไรเงี้ยไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ค่ะนี่ข้าวเจ้าแล้วก็มันจะมีข้าวเจ้าข้าวเหนียวใช่ไหมอันนี้ข้าวเจ้า
ครับ พื้นที่ปลูกเยอะขนาดไหนฮะ
ข้าวเจ้าข้าวนี่ประมาณ6 ไร่ค่ะจากตรงนี้ลงไป
ประมาณ6ไร่ด้วยกัน นะครับแต่ตัวนี้จะสังเกตว่าก็เริ่ม
ค่ะ ตั้งท้องออกรวงแล้ว
ออกรวงแล้ว
ค่ะ
นะครับนี่ฮะงานแบบนี้นี่เองก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวนั่นเองอย่างการดูแลข้าวปลูกข้าวเราอยู่ในพื้นที่ที่แบบเหมือนตามเขาแบบนี้
ค่ะ
มันยากกว่าพื้นที่แบบที่ภาคกลางราบลุ่มธรรมดาทั่วไปไหมฮะ
มันก็ไม่ยากนะคะเพราะมันมีสระน้ำอยู่ข้างบนพอเราถึงเวลาเราจะปลูกเราก็ปล่อยน้ำลงมา
นะครับอันนี้เป็นนาอะไรฮะอันนี้
เป็นนาดำค่ะ
อย่างขั้นตอนในการดูแลแน่นอนครับเริ่มต้นที่เราต้องใช้ปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามดเขียวเนี่ยนะฮะใช้ตอนช่วงไหนฮะ
ค่ะ พอเราดำไปเสร็จเราก็จะหว่านลงไปรอบหนึ่งค่ะ แล้วพอเริ่มตั้งท้องก็หว่านอีกรอบหนึ่ง
ก็คือว่าใส่ปุ๋ย ใส่2ช่วงด้วยกัน
สองช่วงค่ะ
ช่วงแรกใส่ตอน
ตอนดำเสร็จใหม่ๆค่ะ
ดำเสร็จใหม่ๆ ก็ใส่เลย
ใส่เลย
อย่างของพี่ทำ6ไร่ใช้ปริมาณเยอะขนาดไหนฮะ
6 ไร่ใช้ประมาณ ไร่ละ2 กระสอบค่ะ
ไร่ประมาณ2กระสอบด้วยกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ครั้งที่2ใส่ทีตอน
ตอนออกรวงค่ะตั้งท้องออกรวง
ออกรวง ก็ใช้ปริมาณใกล้เคียงกันไหมฮะ
ใกล้เคียงกันค่ะ
ใกล้เคียงกันก็คือใส่แค่2รอบเท่านั้นเอง
ค่ะ
ผมถามตรงๆเคยเมื่อก่อนตอนเริ่มปลูกเนี่ย ใช้เคมีบ้างไหม
ใช่ค่ะเมื่อก่อนใช้ แต่มาเริ่มใช้อินทรีย์ประมาณ4 ปีเนี่ยค่ะ
4 ปีมานี้นะฮะเริ่มใช้อินทรีย์
ค่ะ พร้อมๆกับสตรอเบอรี่เนี่ย ทำพร้อมๆกัน
นะครับ ทำไมถึงคิดว่าข้าวเราก็ต้องเปลี่ยนมาใช้อินทรีย์เหมือนกัน
เพราะว่าใช้อินทรีย์กับเคมีมัน พี่ว่าอินทรีย์มันก็ดีมันดีอยู่แล้วแล้วก็ต้นทุนมันถูกกว่า มัน
ต้นทุนมันถูกกว่า
ใช่
นะครับคือถ้าเปรียบเทียบในการทำนาข้าวคือของพี่มี6ไร่
ค่ะ
สำหรับนาข้าวนะครับต้นทุนระหว่างเคมีกับอินทรีย์เนี่ยแตกต่างกันขนาดไหน
แตกต่างกันเยอะค่ะเพราะว่าเคมีก็กระสอบเป็นพันแล้วใช่ไหมคะ ไอ้นี่ก็ไม่ก็ขึ้นเป็นร้อย
แค่หลักร้อย
ใช่หลักร้อย
นะครับ
มันก็ต่างกันเยอะ
นะฮะยิ่งเกษตรกรท่านไหนนะครับมีพื้นที่ปลูกมากเท่าไหร่ต้นทุน
ก็ ใช่ก็จะลดลงมาเยอะ
ก็จะแบบ ลดลงไปเยอะ
ค่ะ
นะครับนี่คือข้อดีอย่างที่หนึ่งที่สำคัญนะครับสำหรับปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตามมดเขียวนั่นคือต้นทุนนั้นถูกกว่าเคมีอย่างแน่นอน
ใช่ค่ะถูกแน่นอนและ
ถ้าอยากจะแนะนำผมว่าประเทศไทยเป็นเมืองที่ปลูกข้าวนะครับถึงแม้ว่าประเทศไทยจะโดนชาติอื่นแซงไปแล้วเป็นการข้าวส่งออกนอกน้อยกว่าชาติอื่นไปแล้วแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเราหันกลับมาปลูกเกษตรแบบอินทรีย์แบบนี้อยากจะแนะนำเกษตรกรยังไงบ้างครับเชิญครับ
คือเราปลูกก็คือมันลดต้นทุนนะคะแล้วก็คุณภาพก็เหมือนกัน
ครับผมก็คือง่ายคือ ผลผลิตออกมานะฮะสิ่ง
ได้เท่ากันค่ะ
ได้ปริมาณที่เท่ากัน
กันแล้วก็แต่ว่ามันลดต้นทุนให้เราเยอะเลย
ทำให้เกษตรกรนั้นเหลือรายได้มากขึ้นนั่นเอง
อืม แล้วก็ปลอดภัยด้วย
ครับ ปลอดภัย
ค่ะมันปลอดภัย
แน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวของเกษตรกรเองหรือว่าตัวข่องผู้บริโภคนั่นเองนะครับที่ปัจจุบันนี้นะครับในเรื่องของการทำเกษตรแบบอินทรีย์เนี่ยเราสามารถเขาเรียกว่าขายได้ในราคาที่มากกว่า
ใช ใช่ค่ะ
ในส่วนของที่เป็นเคมีนั่นเองครับผมว่าน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
คุณภาพมันจะดีกว่าเยอะ ดูแล้วคุณภาพมันจะดีกว่าเก็บได้นานกว่า
ครับ เราการันตีได้เลยนะครับว่าข้าวของเรานั้นเป็นข้าวที่เป็นอินทรีย์แน่นอน
ว่า ค่ะ
ผู้บริโภคมั่นใจได้เลยครับผมว่าน่าจะเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่ปลูกในปริมาณที่จำกัดคุณสามารถปลูกโดยใช้การทำการเกษตรแบบอินทรีย์แบบนี้แหละ
ค่ะ
เป็นการอัพราคาได้อีกด้วยครับสำหรับวันนี้เวลาหมดลงแล้วครับผมและพี่ชนทิชาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ค่ะ
สุดยอดปุ๋ยอินทรีย์วังขนายตรามดเขียวลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตสนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร 080-550-4888